รายงานว่ากองทัพอากาศ
ได้ทิ้งไข่แปดลูกค่ะ
ก็คือทิ้งระเบิดนั่นเองแปดลูก
แบ่ง แบ่งเสิร์ฟให้คาสิโนด้วยเหตุใช้เป็นฐานทหารค่ะบินโดรนมาร์คพิกัดแล้วมายิงไทย
พลตรีวินไทยโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารียืนยันว่าฝ่ายไทย เริ่มใช้อากาศยาน กระทำต่อเป้าหมายที่ตั้งยิงอาวุธฝ่ายหนุนของฝ่ายกัมพูชาแล้วบริเวณช่องอานม้า ยืนยันนะครับไทยได้ใช้อากาศยานซึ่งหมายถึงเครื่องบินรบกองทัพอากาศนั่นเอง
ต่อเป้าหมายก็คือที่ตั้งยิงอาวุธของกัมพูชาค่ะ
เนื่องจากเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ย
มีการใช้อาวุธปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดกระทำต่อฝ่ายไทยค่ะที่บริเวณฐานอนุพงศ์เป็นเหตุให้มีกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนายนะคะ
เนื่องจากว่าฝ่ายกัมพูชา ใช้ปืนใหญ่และเครื่องยิงบินลูกระเบิดเนี่ย กระทำต่อฝ่ายไทยก่อน
กระทำต่อฝ่ายไทย ตรงฐานอนุพงศ์อะค่ะแล้วของเราเนี่ยกำลังพลเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนาย
อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชม ก็เป็นว่าเราจึงตอบโต้
เราจึงตอบโต้ด้วยการใช้อากาศยานกระทำต่อเป้าหมายก็คือที่ตั้งยิงอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาบริเวณพื้นที่ช่องอันหมาค่ะ
ขณะที่น้ำเตียอนุทินชาญวีรกูลเดิมนัดประชุมเก้าโมงขณะนี้
ประชุมแล้วเลย
ได้เริ่มประชุมความมั่นคงแล้วนะครับ
ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา ขณะที่ท่านผู้ชมฮะ ในส่วนของกัมพูชาเมื่อเช้านี้ กลาโหมกัมพูชายังปฏิเสธข้อมูลจากเพจทางการของกองทัพภาคที่สองที่กล่าวอ้างว่ากัมพูชา มีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักพร้อมรบตลอดแนวชายแดน เป็นแถลงการซึ่งกระทรวงกลาโหมกัมพูชาโดยคนเดิม พลโทหญิงมาลีโสเจียตา ระบุว่าข้อมูลนี้เป็นข่าวปลอม ผิดจากความจริงเจตนาบิดเบือนต่อความเห็นสาธารณะ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่าได้ย้ำข้อมูลที่ถูกต้องสองประเด็นคือ ข้อกล่าวอ้างว่ากัมพูชาเคลื่อนอาวุธหนักนั้นไม่เป็นความจริง สอง กองกำลังกัมพูชาไม่ได้กระทำกันใดๆที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และถ้อยแถลงร่วมปฏิญญากัวลาลัมเปอร์สันติภาพกับไทย มาลีแถลงว่ากลาโหมกัมพูชายังยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถึงความมุ่งมั่น ในการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงกับไทยอย่างครบถ้วน
พร้อมแสวงหาความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้สันติภาพความมั่นคงและสถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
นี่ฮะขณะที่ สื่อกัมพูชา กัมพูเชียทเมเดลี่ รายงาน คำกล่าวอ้างของกลาโหมเมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมานี่เองว่ากองทัพไทย ได้เปิดฉากยิงใส่กองทัพกัมพูชาที่เมืองอานเซะซึ่งก็หมายถึงช่องอานม้านั่นเอง
ปราสาทตาเมือนธมค่ะ
อันนี้ที่สุรินทร์
โดยใช้รถถังหลายคันยิงและบริเวณปราสาทพระวิหารอย่างหนัก
อ่ะ อันนี้เป็นสื่อกัมพูชา
กัมพูเชียทเมยเดลี่ค่ะ
บอกว่ายังไง
บอกว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้รายงานว่าตีห้าสี่นาทีกองทัพไทยได้เปิดฉากยิงใส่กองทัพกัมพูชาที่เมืองอันเซะปราสาทตาเมืองธม
อืม
โดยใช้รถถังหลายคันยิงรวมถึงที่บริเวณปราสาทพระวิหารด้วยยิงอย่างหนัก
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่สถานการณ์ล่าสุด ขณะที่เราได้ข้อมูลจากชาวบ้าน ได้ยินเสียงปืนใหญ่ในพื้นที่กันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษประมาณสิบห้านาที
ก่อนจะมีการส่งข้อความแจ้งกันนะคะว่าได้ยินเสียงปืนใหญ่เนี่ยตลอด
นอกจากนั้นก็ยังมีเสียงปืนที่โนนสำราญ อำเภอพนมดงรักสุรินทร์
แล้วก็อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ
อ้าว
ก็มีการส่งข้อความกันโดยชาวบ้านนะคะ
อืมนั่นแหละฮะและหลายท่าน ท่านอยู่ที่กันทรลักษ์แจ้งเข้ามาว่าได้ยินเสียงปืนใหญ่ ท่านอยู่ที่พนมดงรัก ตอนหกโมงห้าสิบห้านาทียิงกันสนั่น และท่านอยู่ที่บ้านกรวด บุรีรัมย์
บอกยิงปืนใหญ่กันแล้วเสียงปืนดังมากครับ
อืม ท่านผู้ชมฮะ กองทัพภาคที่สอง รายงานนะครับเมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมาลำดับตั้งแต่เมื่อตีสาม ตีสาม พบภาพฐานกัมพูชากำหนดเป้าหมายเยวุธมาที่บุรีรัมย์ โรงพยาบาลประสาทจังหวัดสุรินทร์ หมายถึงก็กำหนดเป้าหมายมาที่โรงพยาบาลด้วยตีห้ากัมพูชายิงปืนเล็กไปยังแนวฐานพื้นที่ช่องอานม้าหรืออานเซะไทยตอบโต้และเกิดการปะทะ หกโมงเช้า
กัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งระดมยิงไทยค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ล่าสุดมีแหล่งข่าวจากกองทัพรายงานว่ากองทัพอากาศ
ได้ทิ้งไข่แปดลูกค่ะ
ก็คือทิ้งระเบิดนั่นเองแปดลูก
แบ่ง แบ่งเสิร์ฟให้คาสิโนด้วยเหตุใช้เป็นฐานทหารค่ะบินโดรน mark พิกัดแล้วมายิงไทย
ที่ต้องโจมตีอาคารกาสิโนก็เป็นเพราะว่าอาคารกาสิโนถูกใช้เป็นฐานทหาร
บินโดรนแล้วก็ mark จุดที่เป็นจุดพิกัดและยิงเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
อ้าว นี่คือสถานการณ์ล่าสุด เราคงต้องติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องนะครับทุกผู้ชม ค่อนข้างจะตึงเครียด อ่าเดี๋ยวคงจะรอรายงานล่าสุดน้ำตีประชุมด่วนแล้วณขณะนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา และถ้าเหตุการณ์นี้เป็นนั้นว่าการสู้รบ ที่หยุดไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ได้กลับมาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเต็มรูปแบบในเช้าวันนี้ วันที่แปดธันวาคม แปดธันวาคม อ้าว เอาเป็นว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศทิ้งระเบิดไปแปดลูก
ค่ะ
ในพิกัดสองจุดด้วยกันใช่ไหม
ใช่ก็คือแบ่งมาที่คาสิโนด้วยเหตุผลก็คือคาสิโนถูกใช้เป็นฐานทหารค่ะ
อืม ท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวมีจะมีความคืบหน้าต่อเนื่อง